بسم الله الرحمن الرحيم.
พี่น้องไปโรงพยาบาล โรงพยาบาลมีทีวีใช่ไหม ก็ไปดูดูช่องหนึ่งช่องหนึ่งมีโฆษณาเรื่องถุงยางบางเรื่องไม่อยากจะเล่าแต่เล่าเนี่ยเพื่อให้พวกเราได้ตระหนักเห็น ยุคงมงายของเราเนี่ยมันมีสิ่งต่ำช้าแบบนี้และและเราจะมีบทบาทอย่างไรในการที่จะต่อต้านสิ่งงมงายนี้คุณอ่านเนี่ยพูดถึงเรื่องงมงายแล้วก็เอาตัวอย่างมาให้เห็นคือผู้ศรัทธาจะได้มีประสบการณ์มีความรู้ในเรื่องนี้อุลามะจึงบอกว่าอารัฟตุชชัรลาลิชชัรลากินลิตะวกีฮิวะมันลายะริฟิลค็อยรมินัชชัรยะกะฟีฮิข้าพเจ้านี่ศึกษาเรียนรู้ความเลวรู้ความเลวไม่ได้รู้ความเลวจะได้ทำความเลวรู้ความเลวจะได้หลีกเลี่ยงจากความเลวเตือนคนอื่น ถุงยาง มีภาพหัวใจ รูปหัวใจแล้วก็มีผู้ชายและผู้หญิง ผู้ชายยิ้มผู้หญิงก็ยิ้มผู้หญิงคนนี้ไปผู้หญิงคนอื่นมายิ้มเหมือนกัน คนนี้ไปคนที่สามมาไปมาไปมาแล้วผู้ชายยังอยู่คนเดียวก็แล้วอยู่คนเดียว สื่อให้คนเข้าใจว่าถุงยางนี่ปลอดภัยเปลี่ยนแฟน เปลี่ยนคู่รักได้ แล้วปลอดภัยคือยิ้มไง นั่นแสดงว่าที่เขาเดินกันเป็นคู่คู่นี่ มันไม่มีความศักดิ์สิทธิ์เลยในความสัมพันธ์ระหว่างหญิงกับชายนะ กุรอานนี่ กำลัง กำลังสร้างความสำนึก กับผู้ศรัทธา อย่าเอาบรรดาหญิงเป็นมรดกเป็นทรัพย์สินไม่ใช่ผู้หญิงนี่มีความศักดิ์สิทธิ์ อย่าถือเขาเป็นทรัพย์สินนะเป็นสินค้านะ อ่าคนนี้คนนี้สวยดี คนนี้ต้องโป๊หน่อยนะ ทำไมอ่ะ จะโฆษณาท่อน้ำ มันเกี่ยวอะไร เนี่ยเนี่ยเป็นสินค้าเป็นทรัพย์สินกลุ่มสิทธิสตรีเนี่ยประท้วง ข่าวที่ประเทศ น่าจะสวีเดนหรือนอร์เวย์ผู้หญิงไม่ใช่มุสลิมนะแต่เป็นพวกนักเคลื่อนไหวของสิทธิของสตรี ก็ไม่ได้คุมฮิญาบแต่เขา เขารักษาศักดิ์ศรีของเขาแล้วก็แต่งตัวเรียบร้อย เขาเห็นป้ายโฆษณาสินค้าเนี่ยซึ่งมีภาพโป๊ของผู้หญิงเขาก็เลยเอาสีเนี่ยเอาสีเนี่ยมาทา ทาส่วน เอารอบ ปิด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  เจ้าของบริษัทที่ทำโฆษณานะ แจ้งความฟ้องดำเนินคดีประชาชนประเทศนั้นออกมาสนับสนุน มีทนายความออกมาสนับสนุนผู้หญิงคนนี้ถือว่าเป็นคนที่ปกป้อง ศักดิ์ศรีของสตรีสังคมต้องช่วยเหลือแสดงว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่ความสำนึกที่จะเกิดกับคนที่จะเป็นมุสลิมอย่างเดียวไม่อัลลอฮ์ได้พูดกับมนุษย์เนี่ยในเรื่องที่มันเป็นธรรมชาติธรรมชาติของมนุษย์นี่นะอยู่โดยเปลือยกายไม่ได้ มันมีความสำนึกเนี่ยเราจะต้องปกปิดตั้งแต่รุ่นอาดัมมา ลงมาอยู่ในโลกนี้เนี่ยมีความรู้สึกเป็นธรรมชาติที่จะต้องปกปิด พอกุรอานพูดกับเราเกี่ยวกับเรื่องนี้เกี่ยวกับเรื่อง สิทธิของผู้หญิงเราก็ต้องเราก็ต้องคิดสิอัลลอฮ์กำลังพูดกับ สมาชิกในสังคมใหม่ ให้สมาชิกผู้ศรัทธาในสังคมผู้ศรัทธาที่ยังเป็นสังคมใหม่เนี่ยกำลังตั้งรัฐอิสลามใหม่นะให้เราเข้าใจอย่างนี้แสดงว่าเรื่องสิทธิของสตรีเนี่ยมันเป็นเรื่องที่อยู่ในร่างร่างกฎหมายของของอิสลามมาตั้งแต่รุ่นแรก ผู้ศรัทธาทุกคนก็จะต้องตระหนักในเรื่องนี้ต้องตระหนักตระหนักในสิทธิ ความศักดิ์สิทธิ์ความมีสิทธิของสตรี
المعاصي وأخبرني بأن بأن علم النور هو النور الله لا يؤطى العاص لا يؤطى العاص فالعلم النور.